ของแท้พี่น้อง ของแท้ komatsu PC300-7 โอ้ ตัวลอยแล้วครับ ตัวลอยเลย ตอยูคาพี่น้อง ต้องควานก่อน โอ้ 32 ตันนะครับ หรือ 30 ตันเลย 300-7 ครับ ก็ถ้า 300 ก็ประมาณ 30 ตัน เบียด 2 คิวนะพี่น้อง สูบขมิ้นไดเรกครับ คนขับนี่สุดอีหลี งัด งัดพี่น้อง เสียงเทอร์โบวิดๆ เลย สุดอีหลีครับ ของแท้ ของแท้ โอ้ เสียงเทอร์โบวิดนะครับ ไม่ออกอีกแล้ว จัดจริงๆ 300 โอ้ ใช้เวลาเป็นนาที 2 นาทีนะพี่น้อง ครับ สะเทือนทุ่ง สะเทือนทุ่ง ดินออกให้หมด โอ้
อ้าว อ้าว
เรียบร้อยน้อง เต็มครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ